วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาย้อนอดีตวิถีไทยที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีที่อนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีดั้งเดิมของเกษตรกรไทยได้รับเกียรติจากอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แนะนำชมในแต่ละส่วนของพื้นที่โดยแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวชมการสาธิตหรือหากสนใจจะร่วมทดลองด้วยก็สามารถทำได้เช่นกันเริ่มตั้งแต่ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องควายที่ผูกพันกับชาวนาไทยได้ช่วยงานเกษตรต่างๆมาแต่โบราณจากนั้นจะได้เรียนรู้ถึงวัฏจักรของข้าวตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกจนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตมารับประทานได้ไถนาหว่านข้าวหรือการดำนาที่ต้องใช้เวลารอผลผลิต สามถึงสี่ เดือนเมื่อข้าวออกรวงจึงเกี่ยวข้าวแล้วใช้แรงควายย่ำข้าวฝัดข้าวให้สะอาดเพื่อเตรียมสำหรับใช้บริโภคได้ซึ่งกิจกรรมนี้หากได้ลองลงมือทำอาจจะทำให้ใครหลายคนทานข้าวได้หมดทุกเม็ดแบบไม่เหลือทิ้งเลยก็เป็นได้โดยไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยคือการแสดงของน้องควายแสนรู้น่ารักมากแค่ไหนต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองซึ่งน้องๆที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนอกจากนี้เรายังสามารถอิ่มอร่อยที่มุมเครื่องดื่มกินแฟดูไฟมีน้องควายเล่นน้ำรอป้อนหญ้าให้เราได้สนุกสนานเพลิดเพลินและสามารถเดินชมบรรยากาศหมู่บ้านชาวนาบ้านทรงไทยที่ปลูกเรียงรายนั่งพักผ่อนร่วมกิจกรรมความสนุกอื่นๆได้ทั้งวันอีกด้วย
เราได้รับเกียรติคุณและประกาศเกียรติยศว่าเป็นแหล่งหนึ่งในสิบของประเทศไทยที่ควรจะเรียนรู้วัฒนธรรมของคนไทย ท่านจะเห็นควายวันนี้หลายร้อยตัวไม่ได้ซื้อแม้แต่บาทเดียว มีคนร่วมทำบุญมากมาย วันนี้จึงมีโอกาสดีจะได้เห็นว่าเริ่มทำนาอย่างไร เตรียมนาอย่างไร ใช้คนปักคนดำอย่างไง ใช้ควายไถนาอย่างไง บรรพบุรุษเนี่ยกับควายมีความผูกพันแค่ไหน
เข้ามาเนี่ยก็สามารถมีกิจกรรมเรียนรู้นะครับ ตั้งแต่ว่าวิธีการปลูกข้าวทำนานะครับ แล้วก็มีการแสดงของควายเนี่ยทำให้เรารู้ว่านอกจากทำนาแล้วก็ยังสามารถที่จะมาแสดงความบันเทิงก็ได้นะครับ หนึ่งในของสถานที่แหล่งการเรียนรู้ที่ดีเลยนะครับ ของทั้งนักเรียนแล้วก็ของประชาชนทั่วไปนะครับ ก็ขอให้เชิญมาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านของควายไทยครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
สุพรรณบุรีเที่ยวได้ใกล้กรุงยังมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายใช่ว่าจะมาวันเดียวเที่ยวจบเกี่ยวกับเรื่องข้าวยังมีให้ชมต่อที่นาเฮียชัยตั้งอยู่ในอำเภอเมืองซึ่งที่นี่มีเรื่องราวบอกเล่ามากมายให้เราได้ซึมซับวิถีของบรรพบุรุษอย่างน่าประทับใจเดินทางมาชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสุพรรณที่วัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทองมีความสำคัญที่เกี่ยวเนื่องด้านประวัติศาสตร์จนสานต่อมาสู่แหล่งท่องเที่ยวโดยมีพระพุทธรูปสลักหินแกะสลักภูผาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นไฮไลท์สำคัญพร้อมจัดทำสกายวอล์กติดผาความสูงเทียบเท่าตึก สิบสอง ชั้น ความยาวแล้วเสร็จถึง ห้าร้อย เมตร พลาดไม่ได้เลยจริงๆ Amazing สุพรรณบุรียังไม่หมดเท่านี้ หากใครอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น มาที่วัดเขาดินในอำเภอเดิมบางนางบวช เจ้าอาวาสสร้างสรรค์ศิลปะผสมผสาน สิ่งปลูกสร้างของสถานธรรมกับศิลปะสไตล์ญี่ปุ่นได้อย่างน่าชื่นชม เพราะสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้าวัด และมาเก็บภาพสวยๆกันอย่างคึกคัก เมื่อท่องเที่ยวสุขใจแล้ว ส่งเสริมการจับจ่ายใช้สอยกับสินค้าท้องถิ่นได้ทุกพื้นที่ แนะนำที่ตลาดสามชุกร้อยปี มีทุกสิ่งให้เลือกสรร โดยเฉพาะอาหารการกิน ตลาดมีชีวิต พิพิธภัณฑ์มีชีวา มาเที่ยวได้ทุกวัน